ว่าขอดูก่อนว่าสินค้าดีจริงๆไหม
อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็เลยลองดู
ลองดูค่ะใช่ใช้ประมาณ
ถูกไหม
หนึ่งจริงๆ3วันเนี่ย รู้สึกอยากจะปาทิ้งต้องขอโทษด้วยนะคะ3วันแรกอยากจะปาทิ้งใครเป็นเหมือนจี้บ้างเพราะว่าทิ้งเครื่องสำอางที่ตัวเองเคยใช้มาทั้งหมดแล้วใช้แต่ glowx ตัวเดียวผลปรากฏว่านี่เหรอวะครีมที่บอกว่าดีดีมากๆหน้าลอกเป็นขุยอะค่ะหน้าเราแห้งยิ่งทาตัวเดียวยิ่งแห้งจน รู้สึกว่า ไม่ยังไม่ท้อก็เลยเข้าไป
ใช้ต่อเหมือนมันจะปรับ
ก็เลยใช้ต่อ อ่าใช่ ก็เลยใช้ต่อแต่ว่า วันที่ได้มีโอกาสเข้าไปเนี่ยค่ะ
ฟังข้อมูลเชิงลึก
ใช่ใช่กับคุณเภสัชกรนะคะเขาก็แนะนำวิธีใช้ที่ถูกต้องให้แล้วจากนั้นเราก็เลยเปลี่ยนวิธีการจนปรากฏว่ามันเปลี่ยนจริงๆอะค่ะทุกคนคือเนี่ยอันเนี้ยคือหน้าจริงๆนะคะอันเนี้ยจริงๆเลยค่ะไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ใดๆเลย
คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่รูขุมขนใหญ่แล้วก็หน้าจริงๆหน้าแห้งอยู่แล้วแหละ
before คืออย่างเงี้ยเลย ใหญ่มาก ใช
นะครับแต่พอใช้
่
glowx พอมันปรับหน้าเสร็จปั๊บ
คือ T-zone อะค่ะมันปรับสมดุลของมันเองเลยแล้วก็ความชุ่มชื้นใต้ผิวอะแต่งหน้าแค่ครั้งเดียว
ละเอียดเลยว่าง่ายๆละเอียดเลย
ละเอียดมากใช่
นะครับพอผิวละเอียดเสร็จปุ๊บเนี่ยใช้ต่ออีกประมาณเดือนถัดไป
ใช่
เนี่ยเห็นบอกว่าไงครับเห็นบอกว่า
เอ่ม
ปัญหาที่เป็นมาหลายปี
ฝ้า ใช่ฝ้าค่ะใช้คำว่าฝ้ากระ มันค่อยๆเลือนหายไปจนคนทัก พอเข้าเดือนที่สองอะค่ะเดือนที่สองนี่คืออันเนี้ยค่ะ2 เดือน คือจี้มองว่ามันแล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคนและวิธีการใช้ของแต่ละท่านด้วยนะคะอันนี้ต้องบอกก่อน และก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราเป็นมานานแค่ไหนอืม
ก็พูดง่ายๆก็คือ2เดือนเนี้ยหน้าเปลี่ยนเลย
เปลี่ยน
แล้วมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเนี่ยทำธุรกิจนี้ง่ายขึ้นยังไงบ้างครับแบบนี้
ก็ใช้หน้าตัวเองเลยค่ะขายผลิตภัณฑ์จะบอกก่อนว่าช่วงแรกอ่ะคือจี้เป็นคนที่ไม่ ยิง ad ไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีอะค่ะแต่ว่ามี
ครับ
partner เนาะก็แบ่งหน้าที่กันทำแต่เป็นคนที่ชอบขายของเจอใครก็ทักค่ะ
พักยังไงอะ
ทัก pain point เลยค่ะแต่ทักแบบไม่ให้เขารู้สึกเสีย self ทักในที่นี้หมายถึงว่าเราต้องการไปช่วยให้เขา ดีขึ้นนะคะ
คือเรารู้สึกว่าตอนเนี้ย glowx โคตรดีเลย
ใช่
ทีเนี้ยพอเราเห็นว่าถ้าใครมีปัญหาเราก็อยากที่จะบอกว่าตัวนี้ดีนะแก้ปัญหาเขาได้
ใช่ใช่ก็แค่แนะนำให้เขา
แล้ว
เออเนี่ย สมมุติว่าหน้าแห้งใช่ไหมคะก็จะเข้าไปทักเขาเลยว่าเออ ลอง ลองดูไหมเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยอยู่แห้งนะอะไรอย่างเงี้ยมันดูเป็นขุยๆใช่ไหมลองเอาตัวนี้ไปใช้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอารูปของเราอะค่ะ before after ให้เขาเห็น คือรูปของเราอะถ้าไม่เชื่อเราเราจะเชื่อใครก็ตัวเราอะเป็นคนเจอปัญหานี้มาก่อน
เขาบอกใช้แอปหรือเปล่าแต่นี่เห็นหน้าจริงๆไง
ใช่เห็นหน้าสดคือมันจะจริงๆมันมีรูปที่แบบสดกว่านี้ด้วยค่ะที่เพิ่งไปวิ่งออกกำลังกายมา
และสุดท้ายเนี่ยพอเราใช้หน้าเราเป็นหน้าร้านปากเปิดธุรกิจเปิดปุ๊บเนี่ย แล้วช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแนะนำไปได้สักกี่สิบหลอดครับ
400หลอดขายปลีกค่ะ
ฮะกี่หลอดนะ
400หลอดขายปลีกค่ะ
400หลอดนี่คือ เราบอกเองเลย
ใช่ค่ะใช้ออร์แกนิก 100%นะคะไม่มีการขายทาง Facebook เลย
อันนี้คือแบบ อัตราการที่เราไปบอกเขาแล้วเขาสนใจเนี่ยคิดเป็นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
95%แล้วกัน
คือส่วนใหญ่ก็คือสนใจเลยเพราะดูรูปเราเนี่ยนะ
ใช่ใช่ เพราะเขาเชื่อมั่นในตัวเราอะค่ะยังถึงบอกว่าเอาตัวเองเป็นหน้าร้านนะคะแล้วเราคือเป็นคนรักสวยรักงามคนบางคนก็จะไม่เชื่อ
อืม
ถ้าเขาไม่เชื่อโชว์รูปเลยค่ะ ใช้วิธีนี้จริงๆค่ะออร์แกนิก 100%จริงๆอืม
ก็ใน400หลอดเนี่ยก็ประมาณสัก2เดือนกว่าๆเนาะ
ใช่
พี่รู้ไหมว่าได้กำไรมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่เคยนับ <laughs> เพราะเงินมันเข้าบัญชี
เดี๋ยวผม เงินมันเข้าบัญชีไม่นับรวยเกินนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือแบบบัญชีจะให้
อ่ะ
ช่วยกันดู
400หลอดนะก็เอาง่ายๆถ้าเป็นขายปลีกนะครับก็ได้ประมาณเกือบๆ200,000นะ
อืมค่ะ
นะแล้วพี่ขายอย่างเดียวด้วยไหมหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มองรายได้ทาง
อ๋อมีการขยายด้วยค่ะก็คือเพราะเราเห็นว่ามันเป็นโอกาสแล้วก็เราเข้าระบบ100%การใช้ระบบต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่าถ้าใครยังไม่ประสบความสำเร็จในวันนี้ขอให้ทุกคนเข้าระบบเพราะจีจี้เองอ่ะด้วยตำแหน่งหน้าที่และความรับผิดชอบอ่ะสูงมาก เคยเปิดมอนิเตอร์จอมอนิเตอร์สองจอพร้อมกันจอหนึ่งคือประชุมของน้องแบงค์อีกจอหนึ่งคือของ glowx สายตาคือเรามองตรงนี้แต่หูเราฟัง glowx อยู่
เออ
คือถ้าใครบอกว่าไม่มีเวลาเนี่ยขอคัดค้านเลยนะคะเพราะว่าถ้าคำว่าไม่มีเวลามากั้นความสำเร็จของเราเมื่อไหร่คุณจะไม่สำเร็จทันที
โอ้โห
เออเพราะว่าจริงๆใช่
เป็นมนุษย์200%นะ นะครับ อ่ะแล้วทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเราก็ขายปลีกด้วยแล้วเราก็มองรายได้ระยะยาวด้วย
ใช่ค่ะ
ก็เลยมีทีมด้วย
ใช่ และที่สำคัญที่ทำให้เราแบบตัดสินใจเลยที่จะเป็น dealer เนี่ย เพราะว่าเรามองว่าอีก3ปี glowx จะเข้าตลาดหลักทรัพย์
ครับ
ข้อเนี้ยค่ะที่อยากเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ DRJL Group คือมันไม่ใช่แค่การเป็น dealer นะคะ แต่คือเคยคุยกับ CEO ค่ะ บอกว่า you จะเป็น part of company
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยากมีรายได้ที่เป็น passive อะค่ะ ตัดสินใจได้เลย ไม่ว่าจะ rate ไหนนะ
อ่ะสุดท้ายละบอกรายได้รวมเลยทั้งแบบขยายแฟรนไชส์ด้วยทั้งแบบขายด้วย
จริงๆแล้วจี้บอกก่อนนะว่าไม่เคยนับจริงๆแต่ว่า
อ่ะนับให้ ประมาณ400,000แล้วครับ
เอาเหรอคะ
ในช่วง2เดือนกว่า
แต่รู้ว่าคืนทุน ภายในไม่3 เดือนค่ะค่ะ
ๆอ่ะก็ จริงๆก็เป็นตัวอย่าง